อิทธิพลของนักธุรกิจมักจะแสดงออกผ่านทางพรรคการเมืองและการเลือกตั้ง ภาคเอกชนกับการเมืองยุคเผด็จการ ใน ช่วงการเมืองยุคเผด็จการหรือเป็นช่วงที่การเมืองถูกครอบงำโดยทหารนะครับทำให้นักธุรกิจจำเป็นต้องไปมีความสัมพันธ์กับทหารและนักธุรกิจอาจจะมีการรวมตัวเป็นสมาคมแต่จะระมัดระวังที่จะไม่ใช้สมาคมเป็นเครื่องมือต่อรองทางการเมืองนะครับในขณะเดียวกันรัฐบาลอาจจะ ไม่ถึงกับห้ามการรวมตัวเป็นสมาคมของธุรกิจเอกชนนะครับแต่ก็จะไม่องค์กรธุรกิจมีความเข้มแข็งและมีบทบาทมากขึ้นนะครับความสัมพันธ์ระหว่างผู้นำธุรกิจกับผู้นำทหารในช่วงที่การเมืองถูกครอบงำโดยทหาร นักธุรกิจมักจะเข้าไปมีความสัมพันธ์กับผู้นำทหารซึ่งมีบทบาททางการเมืองเพื่อประโยชน์ในการปกป้องธุรกิจของตนนะครับและทำให้ธุรกิจของตนได้เปรียบคู่แข่งแต่ความสัมพันธ์จะเป็นความสัมพันธ์เฉพาะบุคคลเช่นการให้ผู้นำทหารเป็นผู้ถือหุ้นส่วนเป็นต้นนะครับนั้นการรวมตัวเป็นกลุ่มอิทธิพลและกลุ่มผลประโยชน์ของธุรกิจเอกชนในช่วงของการปกครองโดยผู้นำทหารผู้นำธุรกิจมีการรวมตัวกันคล้ายๆกับกลุ่มผลประโยชน์เช่นการจัดตั้งสมาคมต่างๆนะครับแต่การรวมตัวกันไม่ได้มีวัตถุประสงค์เพื่อกดดันทางการเมืองแต่เพื่อเป็นแหล่งพบปะและแลกเปลี่ยนข่าวสารซึ่งกันและกันเท่านั้นนะครับความรู้ของสมาชิกก็ยังต่ำอยู่ไม่ค่อยมีสมาชิกที่จบมหาลัยนะครับซึ่งเป็นประเด็นนี้ผู้ศึกษาเห็นว่าทำให้สมาคมขาดความเข้มแข็งและสมาชิกดังกล่าวมักเป็นผู้สำเร็จในทางธุรกิจแต่มีการศึกษาน้อยนะฮะมักเป็นผู้ที่ก่อร่างสร้างตัวตั้งแต่เยาว์วัยไม่มีเวลาศึกษาในขั้นสูงขึ้นนะครับและนักธุรกิจในช่วงนั้นมีความเชื่อว่าประสบการณ์มีความสำคัญต่อความสำเร็จในทางธุรกิจมากกว่าการศึกษาในระดับสูงนะครับจึงทำให้สมาคมธุรกิจเหล่านี้มีความอ่อนแอไม่เข้มแข็งนะครับดังนั้นนโยบายของรัฐบาลที่มีต่อบทบาทขององค์กรธุรกิจนะครับนโยบายของรัฐบาลยุคเผด็จการไม่สนับสนุนให้มีองค์กรธุรกิจแต่ไม่สกัดกั้นเพียงแต่ไม่ให้มีบทบาทมากโดยเฉพาะในการเรียกร้องต่างๆนะครับและบทบาททางการเมืองรัฐเริ่มผลักดันให้มีองค์กรธุรกิจอย่างเป็นทางการมากขึ้นในสมัยรัฐบาลจอมพลถนอมกิติกจรนะครับแต่องค์กรธุรกิจก็ยัง ไม่มีความเข้มแข็งมากขึ้นนะครับมีการควบคุมสมาคมธุรกิจต่างชาติให้ดำเนินกิจการได้เฉพาะในกรุงเทพมหานครเท่านั้นแต่ธุรกิจของคนไทยเชื้อสายจีนก็ไม่ได้ถูกกีดกันแต่อย่างใดนะครับ อิทธิพลของธุรกิจเอกชนกับ การมีอำนาจทางการเมืองของจอมพลป.พิบูลสงครามนะครับในช่วงแรกของการขึ้นมามีอำนาจของจอมพลป.พิบูลสงครามธุรกิจเอกชนไม่ได้มีบทบาทหรืออิทธิพลต่อการขึ้นมีอำนาจแต่อย่างใดนะครับในช่วงที่2ของการขึ้นสู่อำนาจหลังสงครามโลกครั้งที่2โดยส่วนตัวของจอมพลป.พิบูลสงครามมีความเชื่อมโยงกับนักธุรกิจน้อยมากนะครับจอมพลป.พิบูลสงครามไม่ได้อาศัยนักธุรกิจเอกชนแต่อย่างใดในการขึ้นสู่อำนาจช่วงก่อนสงครามโลกครั้งที่2นะครับและจอมพลป.พิบูลสงครามก็ไม่ต้องการให้นักธุรกิจมามีอิทธิพล เหนือตนเช่นกันนะครับ อิทธิพลของธุรกิจเอกชนกับการมีอำนาจทางการเมืองของจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์จอมพลถนอมกิติขจรและจอมพลประภาสจารุเสถียรนะครับ จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์จอมพลถนอมกิติขจรและจอมพลประภาสจารุเสถียรต่างมีความสัมพันธ์กับธุรกิจเอกชนแต่ความสัมพันธ์ดังกล่าวไม่ได้สร้างความมั่นคงทางการเมืองในระยะยาวนะครับให้แก่จอมพลถนอมกิติขจรและก็จอมพลประภาสจารุเสถียรแต่กลับทำให้ประชาชนเสื่อมศรัทธาและรัฐบาลขาดความชอบธรรมนะครับภาคเอกชนกับประชาธิปไตย นับตั้งแต่สมัยรัฐบาลพลเอกเปรมติณสูลานนท์นะฮะความก้าวหน้าและความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจส่งผลให้มีการพัฒนาประชาธิปไตยในส่วนภาคเอกชนและภาคธุรกิจมีอำนาจและมีอิทธิพลมากขึ้นแต่การแสดงอิทธิพลของนักธุรกิจมักจะแสดงผ่านทางพรรคการเมืองและการเลือกตั้งนะครับความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจกับการเปลี่ยนแปลงให้เป็นประชาธิปไตยนับตั้งแต่สมัยพลเอกเปรมติณสูลานนท์เศรษฐกิจของประเทศมีความก้าวหน้าและความเจริญเติบโตทำให้เกิดการขยายตัวของชนชั้นกลางและกลุ่มคนรวยใหม่นะครับประกอบกับการมีปัญหาคอร์รัปชันของรัฐบาลทำให้ประชาชนไม่ต่อต้านการยึดอำนาจของคณะทหารในเดือนกุมภาพันธ์ 2534 นะครับซึ่งไม่ได้หมายความว่าชนชั้นกลางไม่ต้องการระบอบประชาธิปไตยนะครับแต่เพราะเห็นว่าเป็นการแก้ไขปัญหาเมื่อไม่อาจแก้ไขปัญหาโดยกระบวนการประชาธิปไตยและทหารคงไม่ฉวยโอกาสอยู่ในอำนาจเป็นระยะยาวนะครับดังนั้นเมื่อทหารพยายามที่จะมีอำนาจต่อไปจึงเกิด เหตุการณ์พฤษภาทมิฬขึ้นนะครับการขยายอิทธิพลทางการเมืองของภาคเอกชนการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจมีผลให้เอกชนหรือภาคธุรกิจมีอำนาจหรือมีอิทธิพลทางการเมืองมากขึ้นนะครับแต่นักธุรกิจจะไม่แสดงบทบาทในการต่อสู้ทางการเมืองในขณะเดียวกันนักธุรกิจจะไม่แสดงอิทธิพลหรือกดดันผ่านสมาคมการค้าในอุตสาหกรรมทั้งหลายนะครับการมีบทบาททางการเมืองยังเป็นเรื่องของตัวบุคคลของนักธุรกิจเองนะครับความสัมพันธ์ระหว่างนักธุรกิจกับพรรคการเมืองและการเลือกตั้งอิทธิพลของนักธุรกิจมักจะแสดงออกผ่านทางพรรคการเมืองและการเลือกตั้งพรรคการเมืองมีความสัมพันธ์อย่างมากกับนักธุรกิจนะครับโดยเฉพาะพรรคการเมืองในยุคของรัฐบาลประชาธิปไตยหรือกึ่งประชาธิปไตยเช่นในช่วงหลังเหตุการณ์ 14 ตุลานะครับได้มีการจัดตั้งพรรคการเมืองขึ้นมาใหม่นะอีกครั้งหนึ่งมีพรรคจำนวนไม่น้อยที่นักธุรกิจมีบทบาทอย่างสำคัญในการจัดตั้งและบริหารพรรคการเมืองนะครับเช่นพรรคกิจสังคมพรรคชาติไทยและก็พรรคประชาธิปัตย์วิกฤตเศรษฐกิจพ.ศ.
2540 กับการปฏิรูปการเมืองและบทบาทของภาคเอกชนนะครับภาคเอกชนได้มีบทบาทเคลื่อนไหวอย่างสันติให้รัฐบาลรับผิดชอบต่อวิกฤตเศรษฐกิจเมื่อพ.ศ. 2540 และสนับสนุนให้มีการปฏิรูปการเมืองและร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เพื่อแก้ไขวิกฤตดังกล่าวนะครับบทบาทของภาคเอกชนที่มีต่อการปฏิรูปการเมืองหลังวิกฤตเศรษฐกิจพ.ศ. 2540 ภาคเอกชนก็เห็นว่าประชาธิปไตยสามารถแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจได้จึงได้ดำเนินการเคลื่อนไหวอย่างสันติให้รัฐบาลแสดงความรับผิดชอบโดยการลาออกนะครับและสนับสนุนให้มีการปฏิรูปการเมืองและการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นะครับทั้งนี้เอกชนได้แสดงบทบาทเข้าร่วมในการทำประชาพิจารณ์รัฐธรรมนูญฉบับใหม่อันนี้ด้วยนะครับภาคเอกชนกับการสร้างความมั่นคงให้กับประชาธิปไตยภายใต้รัฐธรรมนูญพ.ศ. 2540 ได้มีนักธุรกิจเอกชนเข้ามามีส่วนร่วมทางการเมืองโดยการลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นจำนวนมากนะครับการปฏิรูปทางการเมืองหลังวิกฤตการณ์ทางการเมืองจากระบอบทักษิณคงจะเป็นสัญญาณให้นักธุรกิจหันมาแสดงบทบาทเสริมสร้างและสนับสนุนประชาธิปไตยมากกว่าการคำนึงถึงประโยชน์เชิงธุรกิจนะครับวิกฤตการณ์ทางการเมืองในสมัยรัฐบาลพันตำรวจโททักษิณชินวัตรเห็นว่าภาคธุรกิจมีบทบาทจำกัดในการรณรงค์เรื่องของจริยธรรมทางการเมืองนะครับอาจารย์อธิบายพอสรุปให้พอเข้าใจนะครับส่วนเนื้อหาจะมีมากกว่านี้ก็เดี๋ยวค่อยอาจารย์จะได้อธิบายในโอกาสต่อไปเช่นกันนะครับในหน่วยที่10นี้อาจารย์ขอจบการบรรยายเพียงเท่านี้นะครับครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ